สวัสดีค่ะ มูเตทาลอตมาแล้วนะคะ หายไปหลายวันก็แอบไปเล่นเกมมาไปชาร์จพลังบวกๆมานะคะ ก็แม่หมอหลังจากที่เคลียร์คิวเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ขอเวลานะคะ ไป ให้เวลากับตัวเองบ้างนะคะ เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยว มีแต่ energy ลบๆนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาป่วยนะคะ ก็ ไป healing ตัวเองมาเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้ก็มาเป็นกวางนะคะ เขากวางที่ FC ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณมากเลย ตอนนี้ของเริ่มเต็มห้องแล้ว ดีใจมาก แล้วก็ชอบอะไรที่เป็นของขวัญนะคะ ถ้าใครอยากส่งอะไรมาให้ก็ส่งมาเลยนะคะ และถ้าใครอยากให้หมวยประทับใจมากๆ ก็ส่งเป็นสำรับไพ่มาก็ได้นะคะ นอกเรื่องแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มการ์ดที่ 1 เลยนะคะThe Star เนี้ยก็คือเป็นตัวแทนของแม่หมอละกัน เพราะว่าแม่หมอเกิดราศีกุมเป็น The Star นะคะ แทนในนี้นะคะ The Star ก็หมายถึงชาวราศีกุม แต่ว่าไม่ได้ชี้ประเด็นตรงนั้นนะคะ ก็คือว่าไม่รู้จะเลือกไพ่อันไหนดี ก็เลยขอเลือกเป็นตัวแทนของแม่หมอละกันนะคะ ไพ่ The Star ตามหัวข้อที่ว่า เขาคิดถึงคุณระดับไหน หัวข้อนี้จะเป็น 18 บวกนะคะ น้องๆ หนูๆ ก็ไม่ต้องดูนะคะผู้ปกครองก็ไกล่เกลี่ยกับ เด็กน้อยด้วยนะคะหมวยจะลองทำแหวกแนวดูว่าทำเป็นแบบว่า 18 บวก 36 บวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหมวยจะเลือกไพ่ deck นี้นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ Tarot Sexual Magic นะคะ จะเป็นไพ่ที่วาบหวามพอสมควรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า18 บวกมันจะเป็นอย่างไร ตามหัวข้อนะคะก็คือว่าเขาคิดถึงคุณระดับไหน คลิปนี้ก็เหมาะกับคนโสด คนที่กำลังคุยกัน หรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นไปได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ The Star ใบแรก ตัวแทนของนี่นะคะไม้ยูนิคอร์นนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ การ์ดที่ 1 เปิดไฟด้วยเห็นไหม ไฟมันก็จะวีวีวับวับแต่ว่าหมวยเปิดคาไว้ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ไม่ดึงความสนใจนะคะ ทุกคนก็จะได้มาดูแม่หมอพูดเนาะดูหน้าแม่หมอพูดนะคะ <coughs> สำหรับอีกหนึ่งอิริยาบถที่แม่หมอเล่นเกมนี่ก็คือว่าเป็นคนเล่นเกมมานานมากแล้วนะคะ เวลาที่เครียดหรือว่าเวลาที่ อึดอัด เป็นสภาวะอึดอัด เป็นสภาวะที่เครียด อยากจะยิงแหลกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า character หมวยเชื่อว่าแต่ละคนนะก็จะปลดปล่อยกันต่างกันออกไปนะคะ ถ้าใครอยากจะมาร่วมแรงร่วมปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ แต่หมวยขอ อนุญาตไม่เอ่ยชื่อเกมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะไปติดลิขสิทธิ์ของเขา หรือว่าอาจจะช่วยเขาโปรโมทนะคะ ก็ขอแบบว่าครึ่งทางดีกว่ากลางๆ เดินทางสายกลางดีกว่านะคะ เป็น9เหรียญค่ะ เห็นไหม เขาคิดถึงคุณระดับพีคมากนะคะ ถ้าเต็ม10ก็คือ9เหรียญนะคะ เขาคิดถึงคุณแล้วมีความหึงหวงคุณด้วย เดี๋ยวหมวยขอรีไฟดีกว่า เพื่อที่จะได้โฟกัส ไพ่ได้อย่างชัดเจนเนาะ เห็นไหม 18 บวก อีโรติกสุดๆ นี่นะคะ เขาอยากเหนี่ยวรั้งคุณไม่ให้นอกสายตา <laughs> มาดูต่อนะคะ 3ถ้วย เขาอยากเปิดตัวกับคุณ เขาอยาก ที่จะเข้ามาใกล้มาดูแลนะคะ แล้วก็อยู่นอกสายตาไม่ได้เลยนะ อะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ควีนถือเหรียญ เห็นไหม เขาเห็นคุณเป็นเพลิงพระนางนั่งอยู่บนตังนะคะ เหมือนแบบว่าเชิดชู เทิดทูน แล้วก็บูชานะคะ คิดถึงมากระดับ9อะ The Hierophant เห็นไหม เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่เป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาด มีความรู้ มีไหวพริบนะคะ แล้วก็ อาจจะคิดด้วยได้ว่า อาจจะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะมีคนเข้ามาตามจีบการ์ดคุณการ์ดที่1ได้นะคะ แล้วก็เหมือนแบบช่วงนี้อะค่ะ คุณก็เป็น The Star เหมือนกับไพ่หัวข้อ top 10ที่หมวยเลือกมา ก็เป็นเรื่องที่ match นะคะ เป็นเรื่องที่บังเอิญนะคะ หมวยเลือกเป็นไพ่ The Star บ่งบอกถึงคุณนะเด็กที่1ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เหมาะสมแล้ว แล้วก็เขาอะคิดว่าคุณน่ะเก่งรอบด้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็หึงหวงคุณ โดยเปิดโจทย์ไพ่มาใบแรกเลย หึงหวงคุณไม่อยากให้อยู่นอกสายตานะคะ แล้วก็คิดว่า ช่วงเนี้ยคุณช่าง so hot แล้วก็มีเสน่ห์ต่อเขามาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาก็คิดว่า จะมีคนตามมาคอยจีบคุณ ให้ขนมจีบคุณมากมายนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้าย นี่ไง 9 ดาบ เขาอยากขังคุณเอาไว้นะคะ มีแมวเหมียวพันแข้งพันขาด้วยนะคะ เขาอยากขังคุณไว้ให้อยู่กับเขา อยู่กับเขาตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อึดอัดมากพอสมควรตอนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ในสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เลย เขาคิดถึงคุณประมาณนี้นะคะ แล้วก็คิดถึงคุณเด็กที่หนึ่งเนี่ย มีคุณค่ามากเห็นไหม สวยๆเลิศเชิดแล้วเขาก็อยู่ใต้เก้าอี้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอีก 5 ใบต่อมา เขาจะทำอย่างไรต่อนะ จะ take action อย่างไรนะคะ ก็เขิน แม่หมอก็เขินแหละ แต่ก็เก็บอาการนะ ตามเสียง request ว่า แม่หมอทำ 18 บวก 36 บวกบ้างสิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ค่ะ ทำให้แล้ว <laughs> แล้วก็หน้าแดงด้วยเห็นไหม The Star ตอบโจทย์เลยค่ะ The Star จริงๆ คนฟ้าคว้าดาว เขามองเห็นว่าคุณน่ะเป็นดาวเจิดจรัส ตอนนี้มีเสน่ห์มากเลย แล้วก็เหมือนแบบว่าเป็นยาใจอ่ะ ที่คอยเทน้ำชโลมจิตใจเขาทั่วเรือนร่างเลยเห็นไหม นี่แน่ นี่แน่ เขาหลงคุณอ่ะ พูดง่ายๆ เขาหลงคุณ เขาหลงความที่เป็นตัวตนของคุณ เด็กที่หนึ่งนะ มันมีอะไรตรงที่ไม่มีอะไรนี่แหละ แล้วมันมีอะไรตรงที่แม่หมอเขินเนี่ยแหละไม่รู้ <laughs> และที่สำคัญนะคะ เขาก็อยากมี activity กับคุณนะคะ ทั้งวันเลย 7 ถ้วย และ 10 ไม้เท้านะคะ เป็นช่วงที่อึดอัดแต่ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> นะคะ เขาอยากเก็บคุณเอาไว้เหมือนแบบว่านกน้อยในกรงทองอะค่ะ ไม่ให้ไปไหน ไม่ให้เธอไปประมาณนี้นะ แล้วก็จัดเมน เขาอยากมีเบบีกับคุณ อยากสร้างครอบครัวกับคุณ อยากมีลูกกับคุณ เห็นไหม เกี่ยวพันโยงใยเอาไว้เลย มีเชือกรัดข้อแขนคุณผู้หญิงอยู่ด้วย แล้วก็มีเบบีอยู่ด้วย ประมาณนี้นะคะ อยากจะสร้างรังรักด้วยกัน อยากจะสร้างครอบครัวด้วยกัน แล้วก็อยากมีอะไรร่วมกันที่เหมือนแบบอยู่ในบ้านหลังนึง ไม่ต้องออกไปไหน ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเขาจะดูแลคุณเองนะคะ ตามไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เลย เห็นไหม แล้วก็ 5 ดาบค่ะ เขารู้สึกอึดอัดมาก สับสนมากว่าจะเริ่มอย่างไรดี จะทำอย่างไรดี มีความกังวล มีความที่แบบว่าจะทำให้ได้ จะพยายามทำให้ได้ประมาณนี้นะคะ เป็นคน ช่วงนี้เขาคิดเยอะมากพอสมควร เพราะว่าทนแรงต้านทานกับคุณกาที่หนึ่งไม่ไหวนะคะ ช่างมีเสน่ห์เหลือเกินประมาณนี้นะ อัศวินถือถ้วย นะคะ ไม่ว่ามันจะยากเย็นขนาดไหน เขาก็จะควบมา ผ่านแม่น้ำมาหาคุณ ซึ่งคุณน่ะเป็นเป้าหมายที่เขาจะพุ่งเข้ามาหานะคะ อัศวินถือถ้วยมามอบความรัก ความปรารถนา ความทวินหาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า หมวยขอเปิดแค่3ใบนะคะ Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรบ้าง นะคะ บ่งบอกด้วย3ใบนะคะ Romance Angel Trust ค่ะ ให้คุณเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้นะคะ เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ Express your love นะคะ ตามไพ่ที่เห็นหมดทั้งหมดนี้นะคะ เขาอยากดำเนินการไปด้วยความรวดเร็วนะคะ ที่จะมีคุณกาที่1ให้ได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะ และใบสุดท้าย ช่วงนี้ห่างกันนะคะ ตอบโจทย์โดยที่เปิดมาทั้ง9ดาบ10ไม้เท้าอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขารู้สึกอึดอัดมาก รู้สึกกังวลมาก รู้สึกสับสนมากว่าจะต้องทำอย่างไรดี เพื่อที่จะได้คุณกาที่1มาอยู่กับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลต่อใจกับคุณกาที่1บ้างนะคะ ลีโอค่ะ ราศีสิงห์ เจมินายนะคะ ราศีมิถุน และ สกอร์ปิโอค่ะ ราศีพิจิก ราศีพิจิก ราศีมิถุน แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ เป็นทั้งธาตุน้ำ ธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟนะคะ ก็ขอจบสำหรับคุณกาที่1นะคะ ความคิดถึงของเขามีถึงระดับ9เลยนะคะอยากที่จะแบบว่า ร่วมหอลงกับคุณมากเลย อยากมีการสร้างครอบครัว อยากผูกมัดโดยการมีเบบีนะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการที่2นะคะ บ๊ายบายค่ะ การหนึ่ง สวัสดีค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เลือก The Star การ์ดที่2นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าความคิดถึงของเขามีให้คุณการ์ดที่2ระดับไหนนะคะ การ์ดแรกระดับ9พีคมาก แม่หมอก็พยายามกักคำพูดนะคะ ไม่ให้มันมีอะไรมากไปนะคะ มันล่อแหลมนะคะ กลัวน้องๆหนูๆเยาวชนมาดูแล้วก็เหมือนแบบว่าอันนะ แม่หมอหมวยมี love scene ด้วย บ่งบอกด้วยลายไพ่นะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า คิงถือเหรียญนะคะ คิดถึงไหมขอหรี่ไฟ ขอไม่เปิดไฟนะคะ ปิดแล้ว คิงถือเหรียญเห็นไหม หิ้วเลยจ้า หิ้วไปเลยจ้า แล้วก็ <laughs> สี่ไม้เท้า เดี๋ยวมาอธิบายให้ทีเดียว The Hermit อู The Fool และ6เหรียญ คิดถึงไหม คิดถึงมากแหละ แต่ว่ามีอีโก้ไม่ทำอะไรนะคะ อยากจะทำแต่ใจจะขาด แต่ character ข้างนอกนะคะ ไม่ได้แสดงออก คนคนนี้เป็นคนที่ King ถือเหรียญ เขามีอายุน้อย แต่เขามีธุรกิจหน้าที่การงานของเขานะคะ เขาว่าอยากแต่งงานกับคุณเห็นไหม โยะพึ่มพึ่มบนเสาชิงช้า ไพ่นี้นะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณ แล้วก็เขาอยากจะมาดูแลคุณ แต่คุณก็เหมือนแอบแอบเขาอยู่นะคะ เหมือนแบบว่ายังไม่ได้เปิดใจให้เต็มที่ คนคนนี้นะคะ มีไลฟ์สไตล์ในการที่ รักความอิสระ <coughs> ขอโทษนะคะ รักความอิสระ แต่มีความมั่นคงในชีวิตตัวเองสูง เป็นคนช่างเลือก อาจจะเป็นเหมือนพวก perfectionist นะคะ อยากได้คนที่เหมือนแบบเพียบพร้อม ค่อยๆดูไปนะคะ ว่าคนนี้โอเคไหม คนนี้โอเคไหม เขาจะไม่รีบร้อน เขาจะใจเย็น แต่ถึงเขาจะอายุน้อยมากกว่าคุณเด็กที่2แล้วเนี่ย แต่วุฒิภาวะเขามีมากระดับหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนใจเย็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ถึงเขาอยากจะมา take action กับคุณ อยากจะแต่งงานกับคุณก็ตามที แต่ว่าเขาก็ยังดูอยู่ห่างๆ ส่องถึงขั้นโฮลิกเลย แต่ว่า character ภายนอกไม่แสดงให้รู้ อาจจะไปโพสต์สื่อโซเชียลออนไลน์ของเขาแบบกวนๆ ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ แต่ไม่นะคะ ไม่นะคะ คนนี้นะคะ เขาตามส่องคุณมา ตามสืบดู ตามค้นหาคุณ deep ลงไปเลยนะคะว่า คุณมี character แบบไหน คุณลักษณะแบบไหน คุณบุคลิกยังไง มีใครแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเหมาะกับคนที่แบบว่าคุยกันแล้วก็ห่างกันไป เป็นไปได้ด้วยนะคะ อันนี้คือ sense มานะคะ อันนี้ sense มานะคะ หมวยก็เลยบอกก่อนนะคะ ว่าเดี๋ยวเรามาดูไพ่ที่เหลือทั้งหมดนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างที่หมวยพูดหรือเปล่าว่าเป็นคนที่เคยคุยคุยกันแย่ๆกันจีบจีบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูกันเลย เขาเล็งคุณไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าคนเนี้ยคือคนที่ใช่คือคนที่เขาอยากมีอะไรด้วยอยากแต่งงานด้วยประมาณนี้นะคะเขาเหมือนแบบว่า คุณมีแรงดึงดูดต่อเขามากอ่ะ เอาเขาอยู่อ่ะหนุ่มสำราญรักอิสระแล้วก็มีสังคมของเขานะคะ ก็ คิงถือถ้วยนะคะ ตอบโจทย์เลยเห็นไหม เขาอยากให้คุณนะมาอยู่เคียงข้างกับเขาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าเขาจะทำหน้าที่การงานอะไรใหญ่โตธุรกิจใหญ่โตหรือกำลังทำอะไรที่ใหญ่โตของเขาอยู่นะคะ เขาก็อยากมีคุณอยู่เคียงข้างเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นยาใจให้เขานะ Strength เห็นไหม คุณการที่สองเอาเขาอยู่นะคะ เอาด้วยแบบที่ว่า ไม่ใช่เอาแบบนั้นนะ ไม่ใช่เอาเรื่องบนเตียงนะคะ <laughs> เอาเขาอยู่โดยที่ว่า คุณนิ่ง แล้วก็สยบเขานะคะ คุณไม่ไหวติง แล้วก็ไม่ได้ มีเอฟเฟกต์ตอบกลับ ไม่ว่าเขาจะโพสต์ยังไง เขาจะแดกดันคุณยังไง คุณก็นิ่งอะค่ะ เพิกเฉยไม่ได้สนใจเขาเลยนะคะ สิ่งนี้แหละที่จะทำให้หนุ่มเจ้าสำราญผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เอาเขาอยู่นะคะ ประมาณนี้นะ ก็คิงถือไม้เท้านะคะ เอาอยู่ไหม เห็นไหม ในสิ่งที่เขาเหน็ดเหนื่อยมา หรือบางครั้งเขาจะตัดสินใจทำอะไรที่ยิ่งใหญ่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็จะมามองรูปคุณ หรือว่าจะมาดูรูปคุณเพื่อเสริมสร้างกำลังใจแทนการกอดได้ด้วยนะคะ เขามีความมั่นคงกับคุณมากนะคะ สำหรับคุณการที่สอง มั่นคงถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้คุยกัน <coughs> เสียงหายอ่ะ แล้วก็บางคนหรือบางคนอาจจะแบบว่าคุยกันอยู่ไม่ได้อยู่ด้วยกันประมาณนี้นะ ห้าเหรียญ เขาอยากดูแลคุณนะคะ อยากให้คุณอยู่ในอ้อมกอดเขาตลอดเวลาเป็นฟีลลิ่งที่โรแมนติกมากนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คุณเหนื่อยนะคะ อยากให้คุณสบายเมื่ออยู่เคียงข้างเขาอยู่ในอ้อมกอดเขานะคะ แล้วก็สี่เหรียญนี่ไง เขาอยากดูแลคุณนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เขายังไม่มีใครนะคะ ในโสดใต้จิตใจใต้สำนึกของเขาเนี่ยยังมีคุณอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้คุณจะ ไม่ได้คุยกันหรือว่าอาจจะคุยกัน เขาก็ยังมีความมั่นคงในความรักให้คุณอยู่ตลอดเวลานะคะ The Tower เห็นไหม The Tower ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะไม่ได้คุยกัน หรือจะมีใครเข้ามาแทรกนะคะ เขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณตลอดเวลานะคะ เห็นไหม อยากจะมีคุณอยู่ด้วยตลอดเวลา แต่เรามาดูนะคะว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะคะ New Love เขาอยากจะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้คุณ หมวยคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะได้ตกตะกอนแล้วก็สำนึกผิดอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วว่าการที่ห่างกันน่ะมันทำให้เขาอะยิ่งเข้าหาคุณนะคะ อยากจะมีคุณนะคะ จะได้มีการ เหมือนแบบมีการจีบกันใหม่ๆนะคะ เร็วๆนี้เลยเห็นไหม very soon นะคะ เขาจะเข้ามาแน่นอนนะคะ เขาจะมีการ take action ให้คุณแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลต่อใจกับคุณกาที่2บ้างนะคะ หมวยอะสื่อสารในทางล่อแหลมไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ว่าถ้าดูเป็นการส่วนตัวหรือดูกับเพื่อนฝูงเนี้ยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ <laughs> ขอสับไพ่อะ ราศีมีนค่ะ ลิบราค่ะ ราศีตุล ราศีสิงห์ ลีโอนะคะ ราศีมีน ราศีตุล ราศีสิงห์ เป็นธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลมนะคะ ก็ตามนี้นะคะ ลองสังเกตดูนะคะ สำหรับคนที่ยังโสดนะคะ เดี๋ยวเขาจะ take action ในเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ก็ขอให้การที่2โชคดีนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะคะสำหรับการที่3ที่ใครเลือกน้องแมวเหมียว The Star ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขาคิดถึงคุณระดับไหนบ้าง ขออนุญาตเอาน้องลงนะคะ ฟัด ยิ่งน้องโตคุณแม่ก็ยิ่งฟัดนะคะ เขาตัวนุ่มนิ่มนิ่มยิ่งกว่าสำลีอ่ะ ไม่ได้หลงลูกไม่ได้อวยลูกนะคะ แต่น้องดอลล่าเป็นอย่างนั้นจริง เรามาดูกันดีกว่าเนาะ ขนติด 9ถ้วยค่ะ คิดถึงระดับ 9 นะคะ เด็กที่2นี่พีคไปจนถึงขั้นแต่งงานแล้วนะคะ อันนี้คือคิดถึงระดับ 9 นะคะ เขาอยากมีคุณ อยากดูแลคุณ เลี้ยงดูปูเสือคุณนะคะ ให้อยู่กับเขานะคะ ตลอดเวลาเห็นไหม Love Scene ก็1ถ้วย ยืนยันและการันตีโดยการให้นะคะ เขาอยากเลี้ยงดูปูเสือคุณ อยากมีคุณตลอดเวลานะคะ ในอ้อมกอดเขา แล้วก็อยู่ในวิมานกับเขานะคะ 4ดาบ ได้มีการเบาะแว้งกันหรือไม่คะ คุณการที่3อัศวินถือถ้วย เขาบ้างานอย่างหนักเลยนะคะ หมวยคิดว่าคุณกาที่3มาได้เหมือนแบบว่าปิดจบเขาไปหรือเปล่า เขาก็เลยเหมือนแบบว่า เครียดแล้วไปลงที่งานนะคะ แต่มันเป็นเรื่องดีนะคะ การที่เขาไปลงที่งานก็คือว่าจะทำให้ได้ จะเอาชนะคุณให้ได้ อยากให้คุณเห็นผลลัพธ์ความประสบความสำเร็จนั้นว่าสิ่งที่คุณกล่าวหาฉันเนี่ย ว่าฉันเป็นคนเพย์บอย เป็นคนเจ้าชู้ มี ไปดื่มเหล้าปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะกลับมาทำให้คุณเห็นนะคะ เจ็ดถ้วย เห็นไหม เขาจะกลับมาทำให้คุณเห็นนะคะ ความประสบความสำเร็จของเขานะคะ เพื่อที่จะได้มีคุณอยู่นะคะ ครอบครัวจะได้สมบูรณ์สักทีอะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะ หกถ้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วก็ยังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เห็นไหมเขาส่องกระจกทีไรเขาก็จะนึกถึงวันและเวลาดังวันและเวลาเก่าๆที่ได้คุยกับคุณที่ได้มีคุณอยู่นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็แปดเหรียญ มุ่งมั่นที่จะทำงานแล้วมาดูแลคุณตลอดเวลา คุณการที่3ตอนนี้อาจจะเหมือนแบบว่าเพิกเฉยนิ่งเฉยกับเขานะคะ เขาได้แบบว่า เออกลับมาเถอะนะ ฉันผิดไปแล้วอะไรประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหมร้องขออ้อนวอนนะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ ยืนยันด้วยไพ่ The Tower นะคะอำมหิตมาก <laughs> แล้วก็มีความมั่นคง ยังมีความมั่นคงให้กับคุณการที่3อยู่นะคะ ยืนยันด้วยไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ มีความหนักแน่นและมั่นคง และบ่งบอกถึงชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยนะคะ 5เหรียญค่ะ เขาอยากดูแลคุณ เขากลับมา เขากลับไปสร้างความยิ่งใหญ่ หลังจากที่คุณเหมือนแบบว่า ปิดจบเขาไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ไม่ได้คุยกันน่าจะเป็นระยะเวลา 6 เดือนขึ้นไป 5-6 เดือนขึ้นไปได้นะคะ บางท่านนะคะ แล้วก็เขาก็ยังมีคุณอยู่ตลอดเวลา บ้างานถึงขั้นโฮลิกเลยเสพติดการทำงานมากนะคะ หรือบางท่านเนี่ยน่ะ เขาอาจจะเหมือนแบบว่ามีโปรเจกต์ครั้งยิ่งใหญ่ที่เขาต้องทำแล้วก็กลับมาหาคุณมา present คุณว่าฉันมีความยิ่งใหญ่นะให้คุณนะอะไรอย่างเงี้ยมีคุณค่ามากเลยประมาณนี้นะคะ ตกใจนะคะ ใต้สำรับเป็น The Lover นะคะ คุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะ บางท่านอาจจะเป็นคู่ที่เหมือนแบบว่ามาจากอดีต เป็นคนรักเก่าได้ หรือมาจากอดีตชาติได้นะคะ ยืนยันด้วยเดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะ มาทำให้คุณนะฟูขึ้นวาวขึ้นเป็นเจ้าหญิงมากเลยนะคะ เหมือนอยู่ในวิมานของเขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะกลับมาอุ้มคุณไปอยู่ในวิมานของเขาอ่ะ คุณเด็กที่3ประมาณนี้แหละ มาดูนะคะว่า Romance Angel จะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่บ้างนะคะ เขากวางสวยมาก เหมาะกับงานปาร์ตี้แฟนซี โอ้ ยิ้มรอเลยนะคะ อันนี้คือไพ่ใต้สำรับ Waiting นี่ค่ะ จะได้มีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ Playfulness จะเป็นความรักที่มีความสุขมาก มีความรักที่แช่มชื่นมากนะคะ Children เขาอยากมีครอบครัวกับคุณ สิ่งที่เขากำลังสร้างเนี่ย ทำงานหนักหน่วงเนี่ย ก็เพื่อเขาอยากมีลูกกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณ ขัดผิวรอได้เลย <laughs> เลเซอร์ขนขัดผิวรอได้เลยนะคะ คุณเด็กที่3 <laughs> มาแน่นอน มาแน่นอน หนีไม่พ้นนะคะ <laughs> ทุกอย่างนะ ถ้าดำเนินไปตามแผนเขาอะไรเงี้ยนะคะ เตรียมโดนชาร์จได้เลยนะ คุณเด็กที่3 <laughs> ชาร์จเลยจ้ะ คนคนนี้มีการวางแผนที่แยบยลมาก เขาหาข้อมูลระดับหนึ่ง ไม่ใช่แค่หาข้อมูลหน้าที่การงานของเขาเพียงอย่างเดียวนะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมาก ไม่รู้จะทำอย่างไร คือคนการที่3อ่ะ ตัดเป็นตัดจบเป็นจบเลย แล้วเขาจะต้องทำอย่างไรดี อะไรประมาณนี้นะคะ ทำได้แค่เพียงมอง ทำได้แค่เพียงส่อง ทำได้แค่เพียงแบบว่า ฉันจะต้องให้ดีขึ้น ให้ดีมากกว่าเดิม เดี๋ยวฉันไปกลับไปคืนดีกับคุณ คุณต้องมา คุณต้องเป็นพ่อหรือแม่ของลูกของฉัน ยังไงคุณก็ต้องแต่งงานโดยปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ลัคนาอะไรราศีอะไรนะคะ ที่มีผลกับคุณการที่ 3 นะคะ จูปิเตอร์ค่ะราศีธนู Capricorn ค่ะราศีมังกร และ Libra ค่ะราศีตุล เป็นธาตุไฟธาตุดินแล้วก็ธาตุลมนะคะ สังเกตได้นะคะ เน้นหนักเลยนะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับคุณการที่ 3 จะเป็นธาตุไฟซะส่วนใหญ่นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็ขอจบทั้ง 3 การ์ดแต่เพียงเท่านี้นะคะ love scene เหมือนไม่ได้ love scene 18บวก36บวกนะคะ ก็มาทำตามความ request ของ FC บางท่านแล้วนะคะว่าขอเป็น 18 บวกบ้างนะคะ ไพ่พิฆาต sexual นะคะ ก็สำหรับสีแดงนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ตอนนี้คิวอัปเดตแล้วนะคะ ก็ add ไลน์ทักไลน์ ID หมวยมาได้นะคะ ช่องมูเตทารอตนะคะ อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ มากดติดตามกดไลค์กดแชร์มา Subscribe มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ FC นะคะ ทุกคนเป็นเพื่อนหมวยนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้มี pop-up เด้งนะคะว่ามูเตทารอตมาแล้วนะคะ คลิปต่อไปของหมวยมาแล้วนะคะ ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ